รถ Nissan นะครับ หลังเปลี่ยนระบบแอร์ R12 เป็น R134A 4:48 นาทีนะครับ เช็คการทำงานระบบแอร์รถ Nissan ครับ รถเข้า ล้างระบบ เปลี่ยนระบบน้ำยาแอร์เป็น R134A นะครับ ตอนเลขไมล์ 304,684 กิโลเมตร เดินเบาในรถตอนนี้เย็นอยู่ 4.8 องศานะครับ ในห้องโดยสารตอนนี้ 30 อุณหภูมิภายในห้องโดยสารตอนนี้ตัววัดอุณหภูมิจับได้ที่ 30 ลมเย็นออกจากช่องแอร์มานะฮะ ช่องแอร์ตรงนี้นะฮะ 4.2 องศา 3.6 นะครับ 3.6 ลงมาที่ 3.3 นะครับ เดินเบา 3.4 3.1 นะครับ แอร์ตัดต่อดีนะครับ เมื่อกี้ได้ยินเสียงแอร์ตัด แล้วก็ขึ้นไปประมาณ 5-6 องศานะ ประมาณ 6-7 องศาต่อ เดี๋ยวไปดูค่าการทำงานด้านนอกกันครับ ตู้แอร์ของเดิมเลยนะฮะ ตัวนี้เป็นคอยทองแดง ขนาดใหญ่เลยนะ คอยทองแดงขนาดใหญ่เลย นะ ก็เป็นของ กิกินะฮะ กิกิ ก็จัดการล้างตู้ล้างระบบ เปลี่ยน expansion valve แบบที่รองรับน้ำยา R134A ให้นะครับ เสียงมอเตอร์ ทำงานได้เงียบนะฮะ เงียบปกติอยู่ครับ ตรวจเช็คดูน้ำภายในรถก็ไม่มีการหยดแล้วนะฮะ ไม่มีรอยหยดไม่มีอะไรครับ ก็ ปิดฝากระโปรงเทสการทำงานนะครับ ลองเร่งเครื่องดูนะครับ ตัววัดอุณหภูมิอยู่ในรถนะเมื่อกี้ เอาออกมาก็ยัง 28 อยู่นะฮะ ตอนนี้ เร่งเครื่องและ high pressure ยังไม่เกิน 250 นะ ความเย็นก็อยู่ที่ 4.3 ลงมา 3.5 นะครับ 3.3 โอเคนะครับ ความร้อนไม่เกิน 250 ลองเร่งลองเค้นกันดูก่อน ว่าเราเปลี่ยนระบบน้ำยาแล้วมีผลข้างเคียงอะไรไหมนะฮะ จะได้เก็บเป็นประวัติด้วยครับ ลงมาถึง 2.6 นะฮะ 2.6 แอร์ตัดแล้วนะฮะ แอร์ตัดเรียบร้อย ตัดที่ 2.9 นะฮะ แอร์ตัด เดี๋ยวฟังเสียงแอร์ต่อเนาะ ความทำงานนะครับ ของเก่านี่ลูกปืนหมุนมีเสียงดังเลยนะฮะ อันนี้เปลี่ยนลูกปืนให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมให้เรียบร้อยครับ เสียงการทำงานถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ พัดลมทำงาน ปกติทั้งสองตัวนะครับ แก้ไขสายน้ำยาแอร์ ให้ใหม่นะฮะ แล้วก็ทำหัวเติมเป็น R134A ให้ ดูเสียงสภาพเครื่องยนต์นะฮะ ข้อต่อที่เราเปลี่ยน O-ring ทุกข้อต่อนะฮะ เรารับประกัน 1 ปีนะครับ กรณีรั่วซึม ถ้ารั่วถ้าซึมกลับมาเราก็เปลี่ยนลูกยาง O-ring แว็กเติมน้ำยาให้นะครับ อันนี้ข้อต่อข้างล่างที่เราเปลี่ยนแป๊บให้ใหม่ dryer เปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็เพิ่มสวิตช์ pressure เข้าไป 1 ตัว ควบคุม แรงดันน้ำยาแอร์นะฮะ ถ้าน้ำยารั่วน้ำยาน้อยไม่ต้องทำงานนะครับ จะได้ช่วยป้องกันคอมแอร์ด้วย หัวเติมน้ำยาทำเป็นแบบ R13CA ให้ทั้งสองหัวนะครับ ทั้งด้าน low ด้าน high เดินเบานะครับ ความเย็นก็อยู่ใน rate ประมาณ 5 องศา นะ 5 องศา ปิดฝากระโปรงนะครับ test การทำงานความเย็นเดินเบาถือว่าทำได้ดีครับ น้ำมันคอมกับน้ำยาแอร์ที่ จัดให้นะฮะถือว่าทำงานร่วมกันได้ดีมากครับ คอมใช้ลูกเดิมนะครับ แผงใช้ของเดิม ตู้ใช้ของเดิม มีไดเออร์วาล์ว O-ring น้ำมันคอม นะแล้วก็น้ำยาแอร์คุณภาพดีครับ รถ Nissan นะครับ หลังเปลี่ยนระบบแอร์ R12 เป็น R13CA ระบบ ลงตัวนะครับ ความเย็นทำได้ดี เดินเบาก็เย็นนะฮะ เร่งเครื่องความร้อนไม่สูง นะฮะ จบครับ พร้อมส่งงาน พร้อมใช้งานครับ รถ Nissan นะครับ จากการล้างหน้าหม้อน้ำให้นะฮะ ออกมาดำๆนะฮะออกมาดำๆเหมือนกันก็ มีคราบน้ำมันไหลออกมาด้วยเนาะมีคราบน้ำมันไหลออกมาด้วย ล้างกันจนใส นะล้างจนใส นะ